เจ้าชายน้อยบทที่ สิบหก สำหรับในบทนี้ตัดภาพกลับมาที่นักบินของเรา นักบินของเราใช้บทนี้ในการอธิบายโลกที่เราอาศัยอยู่ ว่ามันไม่ใช่ดาวเคราะห์ธรรมดาทั่วๆไป เขาบอกว่าบนโลกใบนี้นั้นมีพระราชา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องค์ นักภูมิศาสตร์ เจ็ดพัน คน นักธุรกิจ เก้าแสน คน ชายขี้เมา เจ็ดล้านห้าแสน คน และชายหลงตัวเองอีก สามร้อยสิบเอ็ด ล้านคน รวมแล้วก็มีผู้ใหญ่ประมาณ สองพัน ล้านคน เพื่อที่จะทำให้เราเห็นภาพกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ของผู้คนมากมายขนาดนี้ นักบินได้อธิบายว่ามันเปรียบเหมือนคณะบัลเล่ของคนจุดโคมไฟทั่วโลก เขาบอกว่าก่อนจะมีการประดิษฐ์ไฟฟ้าขึ้นมานั้น ทั่วทั้งโลกนั้นจะมีกองทัพคนจุดโคมไฟอยู่ถึง สี่แสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน เมื่อมองมันจากอวกาศอันไกลโพ้น การทำงานของพวกเขาดูจะงดงามราวกับการเต้นระบำ การแสดงจะเริ่มต้นขึ้นโดยคนจุดโคมไฟแห่งนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย เมื่อพวกเขาจุดโคมไฟเสร็จและไปนอนหลับ ก็จะถึงคิวของคนจุดโคมไฟในจีนและไซบีเรีย จากนั้นก็ตามมาด้วยรัสเซียและอินเดีย แล้วก็แอฟริกาและยุโรป จากนั้นก็อเมริกาใต้และอเมริกาเหนือ ทุกคนจะรู้ลำดับคิวของตัวเองและทำงานกันอย่างพร้อมเพรียง มันช่างเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจ แต่ก็จะมีคนจุดโคมไฟที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เท่านั้น ที่ใช้ชีวิตอย่างเกียจคร้าน เพราะพวกเขาทำงานแค่ปีละสองครั้งเท่านั้น และนักบินก็ได้อธิบายภาพอันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ ที่เต็มไปด้วยผู้คน สองพัน ล้านคน และกิจกรรมที่ดูจะอลังการ เขาบอกว่าพวกผู้ใหญ่น่ะชอบจินตนาการว่าตัวเองสำคัญ และใช้พื้นที่บนโลกเยอะแยะมากมาย พวกเขาคิดว่าตัวเองใหญ่โตเหมือนต้นเบาบับ แต่ถ้าเราลองเอาประชากรทั้งหมดที่นักบินได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ มายืนเบียดกันเหมือนเวลาไปดูคอนเสิร์ต พวกเขาทั้งหมดจะสามารถอยู่บนเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างสบายๆเลย แต่แน่นอนว่าถ้าพูดไปแบบนี้พวกผู้ใหญ่ก็คงจะไม่เชื่อ